Droidsans สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ Droidsans Channel นะครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วกับผมไมกิมมี่นะครับผมและ
บุโมโกะครับ
ครับผมอ่ะวันนี้เรามาเริ่มกันอัปเดต
อ่ะเพิ่งมีอัปเดตออกไปเมื่อผมไม่ไม่กี่เร็วนี้เองแหละเออ
เร็วๆนี้เอง ใช่นะครับผมกับ
อัปเดตใหม่ครับ
เฟิร์มแวร์ของ Android
สี่จุดสองครับเฟิร์มแวร์
ใช่แล้ว
สี่จุดสอง มาแล้ว
ตอนนี้ก็พิมพ์ภาษา thai กันได้เรียบร้อยนะครับผม
โอ้ยพิมพ์กันมาเลยครับเนี่ยแต่ก่อนมีภาษา thai เลยคีย์บอร์ดอะ
ทำไมครับ สี่จุดสอง ไม่ใช่เหรอ
โอ้ลืมไปนั่นมัน iOS ครับ
ไม่ใช่เออ
iPad ครับคีย์บอร์ด thai เขาไม่เคยมีมาก่อนเพิ่งได้มา
ใช่ครับ
ต้องนี่ครับย้อนไปตอนงานช่วงงาน Mobile Expo
ใช่ครับผม
งาน Mobile Expo ครับ
ก็มีของ
มีเปิดจองเครื่องไง
ใช่ เปิดจองเครื่องกันอีกแล้ว
อ่า
แล้วก็เหยียบกันตายเหมือนกัน
ต่อแถวยาวเหยียดเลยรับเครื่องด้วย
เหยียบเลยเออ นั่นมันก็ไอโฟนสี่เออ
อ๋ออ๋อเอ้ยงานเขาเขาให้จอง Galaxy Tab ครับลืมไป Galaxy Tab เปิดจอง
ใช่
Galaxy Tab ไปแล้วก็ เพิ่งจะรับไปเมื่อตอน
เร็วๆนี้
ช่วงเร็วนี้เองต้นเดือนน่ะ
ใช่ครับผม
ครับผม
ก็
อ๋ออ๋อ
คนเอาไปใช้กันแล้วก็เห็นว่า happy กันหลายๆคนอยู่นะครับผม
ใช่ใช่แล้วล่าสุดตัวล่าสุดที่เปิดมาล่าสุดคือ Dell Streak ครับเปิดให้จองผ่านเว็บตลาด
ใช่
อ่าคนจองก็ยอดเห็นว่ายอดจองใช้ได้นะครับคนจองเยอะเหมือนกัน
ใช่แล้วก็ไปรับเครื่องกันอิ่มหนำสำราญจากในงาน Mobile Expo เอ้ยไม่ใช่ คอมมาที่ผ่านมา
อ๋อ ยังรับไม่ได้ไหมอ่ะ
รับไม่ได้เหรอ
ยังไม่รับไม่ได้ครับของของติดครับของติดที่ท่าเรือมาไม่ได้
ติดที่ท่าเรือมันติดอยู่ที่ท่าเรือนี่ยังจมน้ำเหรอพี่
ผมไม่ใช่ไม่ใช่ครับเพราะว่าเห็นว่ากสทชเขาไม่ให้เอาออกมาครับ
ไอ้กทชนี่คือไอ้คนที่มันทำให้เราไม่ได้ สามจี นั่นหรือเปล่า
อ่าใช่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 ตอนนี้นอกจาก สามจี จะไม่มีแล้วโทรศัพท์ สามจี ก็เข้ามาไม่ได้ด้วยไม่ว่าจะเป็น เอช ที ซี Winphone
เออ
Android ตัวใหม่ๆตัวใหญ่บิ๊กบุ๊บที่เขาเปิดตัวกันไปเมืองที่เมืองนอกเนี่ย
ไม่ได้
ท่าเรือครับ
ท่าเรือนั่งติดสติ๊กเกอร์ไปทัน
อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์อยู่เลย
อ้าวแล้วอย่างนี้ก็คือจะไม่บอกว่าเราก็จะไม่มีโทรศัพท์ สามจี ใช้ไปสักพักใหญ่ๆเลย
เอ่อรุ่นใหม่ๆต้องรอหน่อยหนึ่งครับ
คือจากตอนแรกที่มันมี process
แป๊บเดียวครับเซ็นแก๊กเดียวขายได้เลยตอนนี้ประมาณว่า เอาเรื่องเข้าไปก็ต้องไปนั่งรอคนนั้นคนนี้ เอ๊ะเราเราควรพูดไหมอ่ะ
แอบ
ครับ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 
ข้ามข้ามข้ามอ่ะไปเลยดีกว่าไปข่าวต่อไป
อ่ะ
มีไหม
ไม่มีข่าวแล้วครับหมดแล้ว ที่จะเบรกไม่ออก
<laughs> เออจริงไหมก็ไม่ออก Nexus ทูบอกว่าจะออกก็ไม่เห็นเปิดตัวสักที
ไม่มาเลยเงียบสนิท
เออ
ตอนนี้ก็ปล่อยวินโฟไปก่อนวินโฟกำลังมากำลังมากำลังมา
ใช่ใช่ก็เดี๋ยวได้ข่าวว่าตอนนี้เนี่ยมอดทุกคนก็กำลังจะขายเครื่องทิ้งนะฮะแล้วก็
ไปเล่นวินโฟแทน
ใช่
<laughs> เห็นวินโฟออกมาข่าวนี้ก็มีแต่แบบเฮ้ยแกะ หาช่องใส่ micro เอส ดี card หาทำไมไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จะหาทำไม
นั่นน่ะสิหากันง่ายๆก็ไม่ได้
เออครับ
ก็สรุปแล้วครั้งนี้เนี่ยเรามีสาระกันบ้างไหมเนี่ยพี่
อ๋อคือเทปนี้เรากะจะถ่ายทำเพราะว่า ผมเห็นว่าไอ้ตัว
สี่จุดหนึ่ง
สี่จุดหนึ่ง มันค้างอยู่บนเว็บนานมากเป็นเดือนๆแล้วครับ ก็เลยแบบ
ใช่
เฮ้ยถ่ายเถอะ
เปลี่ยนสักที
เอามันลงเอามันลง
ใช่ใช่เปลี่ยนสักทีแล้วเดี๋ยว แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับ คือเราไร้สาระเราเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ย เดี๋ยวเราจะมีอะไรเด็ดๆกลับมาฝากเพื่อนแน่นอนครับผมครั้งนี้มาเรียกน้ำย่อยกันก่อนเรียกน้ำจิ้ม
เทปนี้มาเดี๋ยวมีการเปลี่ยนแปลงเยอะครับ เว็บจะมีการเปลี่ยนคอนเซ็ปต์ของรายการ channel ก็จะมีการเปลี่ยนไปด้วย
จริงเหรอ
เขาว่ากันอย่างนั้น
<laughs> เดี๋ยวรอดูกัน ก็
ครับผม เดี๋ยวเจอกันเทปหน้า
ใช่ครับผม
บ๊ายบายคร
คราวนี้เจอกัน สวัสดีครับ
ับ